สวัสดีค่ะ วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลย สวัสดีดีวันแม่นะคะ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้พี่จอยได้รับพัสดุนะคะ เป็นการรับพัสดุชิ้นแรกของวันแม่นะคะ มาจากพี่อ้อยกมลรัตน์นะคะ นี่ค่ะ เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่า นานแล้วเนาะพี่อ้อยไม่ได้ส่งอะไรมาให้นะคะ วันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่อ้อยส่งอะไรมาให้ อ่าพี่จอยนะคะ พี่อ้อยกมลรัตน์สองช่องพี่อ้อยกมลรัตน์สองพันห้าร้อยนะคะ หลายๆคนก็รู้จักเนาะ ดูนะคะ อะไรเอ่ย มาแล้วค่ะ อาหารใต้ คือ น่าจะเป็นปลาทูหอมนะคะเพื่อนๆจ๋าหรือว่าปลาทูเค็มมันนะ อ่าพี่จอยก็ไม่รู้ว่า น่าจะใช่ปลา อ่าปลาปลาปลาทูมันเนาะ เรียกไม่เป็นนะอืม จาก สาวใต้เนาะอาหารใต้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะยังมีอีกนะคะ อ๋อเหมือนกันค่ะเหมือนกันเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เป็นปลาทูเค็มมันปลามะ น่าจะเป็นปลามันปลาเค็ม <laughs> เรียกไม่เป็นนะเรียกไม่เป็นนะแต่ว่าเคยกินนะคะเคยกิน นี่ค่ะ พี่อ้อยกมลรัตน์สองพันห้าร้อยนะคะช่องพี่อ้อยเนาะ อ่าส่งมาให้นะคะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะขอให้พี่อ้อยสุขภาพแข็งแรง อ่าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จนนะคะรวยๆนะคะ แล้วก็ รวยๆเฮงๆด้วยนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันศาสตร์จีนด้วยแต่ว่าพี่จอยไม่ได้ทำไม่ได้ไหว้นะคะเพราะว่า ทางใต้เขาทำกันแล้วเราก็เลยไม่ต้องทำ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่อ้อยอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ